สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้พาชมทุ่งสะวันนาแห่งท่าตะเกียบนะคะ ก็ตรงนี้เป็นการเดินทางจากบ้านเกาะกระทิง ก็คือเลยโรงพยาบาลท่าตะเกียบ คือขากลับเข้ามาทางสนามชัยเขตนะคะ ที่จะไปเชื่อมต่อที่จะไปสนามชัยเขตได้ เราก็ถ่ายบรรยากาศจากคลิปที่แล้วเราเคยถ่ายไปครั้งหนึ่ง ตอนนั้นน้ำยังลดไม่มากนะคะ แต่วันนี้น้ำแทบไม่มีแล้ว แทบจะมีเป็นทุ่งหญ้าแล้ว แล้วเดี๋ยวไปถึงจุดตรงสะพานแล้วทุกคนจะเห็นว่ามันลึกมากเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายแต่คือเราเนี่ยค่ะ ลึกลงไปมากเลย แต่วันนี้เรารีบนะคะ แบบไม่มีเวลาลงไปเก็บตกรายละเอียดทั้งหมด คือเป็นผ่านทางมาเนี่ย ซ้ายขวาไม่มีน้ำแล้วนะคะ รีบมากก็เลยแบบลงไปถ่ายให้ทุกคนดูได้ไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้เราผ่านมา แต่ว่าเดือนเมษายนที่เป็นหน้าน้ำแห้งมากๆ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ เราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึง ก็คือจะมีแต่ดินเลย ไม่มีน้ำเลย ปีที่ผ่านๆมา เพราะเราเคยเห็นแบบนั้นนะคะแต่ว่ายามเช้าบรรยากาศยามเช้าจะสวยงามมากนะ ตอนที่เรากลับมานี่คือไม่ได้เช้ามากแล้ว แดดออกคือฟ้าเปิดเต็มที่แล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็นบรรยากาศที่สวยงาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วย แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย